ปังแน่แค่ทำตามนะครับ จะเป็นช่วงที่พี่ออสนะครับนำเอาวิธีการทำสิ่งต่างๆ มาอธิบายให้คุณผู้ชมได้ฟังกัน
ครับ
วันนี้นำเสนอเรื่องอะไรครับพี่ออสครับ ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะนำเสนอสิ่งที่อยู่บนเพดาน
<laughs> ไม่ใช่ครับ
ฮะ
อันนี้เขาเรียกว่าเอ่อกำลังเป็นเทคโนโลยีที่หลายคนพูดถึง
ฮะ
Cloud ครับ
ฮะ
อ่าท่านผู้ชมอ่ามองจากจอไปทะลุไปอาจจะ เอ๊ะ Cloud อยู่ไหนคือต้อง
ไม่เห็นเลยข่าว
ต้องออกไปนอก
เห็นแต่ค้างข่าว
โอ้โหแปลว่าตอนนี้ดึกอะ <laughs> รายการเราไม่น่าจะออกดึกนะ
<laughs> โหถ้าในสตูเรามีค้างข่าวบินนี่คงเฮฮาน่าดู
ครับก็คือ <laughs> เกี่ยวกับ Cloud เทคโนโลยีหรือ Cloud Computing ครับ
โอ
มันคือเทคโน้โลยีที่ที่ในปัจจุบันเนี้ยกำลังเป็นที่นิยมมากแล้วก็หลาย
ครับ
ๆ องค์กรหลาย ๆ ที่เนี่ยก็เริ่มใช้จริง ๆแล้วอ่ะคนหรือ
อ่า
user โดยทั่ว ๆ ไปเนี่ยใช้ Cloud มาก่อนหน้านี้โดยที่ไม่รู้ตัวกันมาสักพักหนึ่งแล้ว
ครับ อ่าจริงๆเราได้ยินคำว่า
นะครับผม
Cloud เนี่ยนะฮะหรือ Cloud Computing นะฮะ
ครับ
เราได้ยินกันมาในช่วง สี่ห้า ปีนี้ได้ยินมาสักพักหนึ่งแล้วแต่เชื่อว่ามีหลายคน
ใช่ครับผม
คุ้นเคยกับคำนี้แต่ยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะ
ครับ
Cloud เนี่ยมันคืออะไรแล้วหลักการทำงานของมันคืออะไรแล้วมันใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง
ใช่ครับผม
นะครับ
อ่าก่อนอื่นเนี่ยต้องขออนุญาตย้อนกลับไปนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเอ่อหลาย
ครับ
ๆ ออฟฟิศหลาย ๆ ที่ทำงานเนี่ยเวลาจะทำออฟฟิศหรือทำสำนักงานจะต้องมีเครื่องเซิร์ฟเวอร์ถูกไหมครับ
ครับ ครับ
ท่านผู้ชมหลายท่านจะเคยได้ยินคำว่าเซิร์ฟเวอร์นั่นแหละ
ครับ
ซึ่งคำว่าเซิร์ฟเวอร์ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าโอเค จะต้องอยู่ในห้องแอร์
ครับ
และจะต้องเป็นเครื่องใหญ่ ๆ ที่มีประสิทธิภาพสูง ๆ เพื่อสามารถทำงานได้
ครับ
ใช่ครับ
ครับ
ทุกองค์กรเนี่ยก็จะต้องมีเครื่องเซิร์ฟเวอร์เพื่อใช้ในการทำงาน
อืม
แล้วก็ทุกคนก็แบบเริ่มต้นที่สุดเลยเครื่องเซิร์ฟเวอร์สำหรับตามบริษัทหรือตามการทำงานโดยทั่วๆไปเนี่ยก็คือทุกคนจะต้องเอาไฟล์หรือเอาข้อมูลเนี่ยไปใส่ไว้ในเครื่องเซิร์ฟเวอร์ท่านผู้ชมเคยเห็นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอเค
ครับ อืม อ่า
ถ้าจะทำสำนักงานจะต้องมีเครื่องเซิร์ฟเวอร์หนึ่งเครื่องแล้วทุกคนเอาไฟล์ไปใส่
อ่า
อ่าเนี่ยเป็นการเริ่มต้นนะครับ
ครับ
พอยุคต่อมาเนี่ยพอเริ่มเอาไฟล์ไปใส่ปุ๊บมันก็จะมีคนเขียนโปรแกรมครับ เขียนโปรแกรมเนี่ยเอาคอมเอาเอาโปรแกรมเนี้ยใส่เข้าไปในเครื่องคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องธรรมดาก่อน ยังไม่ต้องเซิร์ฟเวอร์นะ
ครับ ครับ
ทุกคนก็สามารถทำงานคีย์ข้อมูลลงไปในคอมพิวเตอร์ถูกไหมครับ
ครับ
เมื่อพัฒนาไปต่อไปปุ๊บก็ต้องอยากจะให้คีย์ข้อมูลลงไปพร้อมกันหลาย ๆ คน ก็จะต้องลงไปในเครื่องเซิร์ฟเวอร์
อืม อืม
และทุกคนก็ต้องอยู่ในแลนเดียวกัน แล้วก็คีย์ข้อมูลลงไปในเครื่องเซิร์ฟเวอร์เครื่องเดียวกัน
อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย
อันนี้อยู่ในวง network เดียวกัน
อยู่ในระบบแลนเดียวกันเนี่ยก็จะใช้การคีย์คอมพิวเตอร์พร้อมกัน
อ่า
แล้วก็เอาไปใส่ในเครื่องคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องที่เป็นเครื่องแม่ข่ายครับ
ครับ ครับ
แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ย
ครับ
ในยุคปัจจุบันเนี้ยหลายๆออฟฟิศก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะครับ
ครับผม
เขาเรียกว่าโปรแกรมเรียกว่า Client Server ก็คือเครื่อง
อืม
Client อยู่ในระบบแลนเดียวกัน แล้วก็ทำงานแล้วก็ส่งข้อมูลไปเก็บไว้ในเครื่องเซิร์ฟเวอร์
ครับ
พอ ปัจจุบันเนี้ยเริ่มเปลี่ยนแล้วครับ
ครับ
เพราะว่าพอเราต้องการจะมีสำนักงานเราไม่จำเป็นจะต้องมีเครื่องเซิร์ฟเวอร์แล้วครับ
ครับ
นะครับ เพราะว่าพอสำนักงานเริ่มใหญ่ขึ้นจะต้องมีเซิร์ฟเวอร์หลาย ๆ เครื่อง
อืม
นะครับ เพราะน่ะเริ่มแรกจากมีเซิร์ฟเวอร์เครื่องเดียว
ครับ
นะครับ เสร็จแล้วก็ต้องมีเครื่องเซิร์ฟเวอร์หลาย ๆ เครื่อง
อืม
ในการทำงานเอาเนี้ยอันเนี้ยเริ่มงานเข้าละพอมันเริ่มเยอะๆเนี่ยพอมันเริ่มเยอะๆมันต้องดูแลเยอะใช่ไหมครับ
โอ้โห ครับ
หลาย ๆ องค์กรองค์กรใหญ่ยังต้องใช้เครื่องเซิร์ฟเวอร์เยอะ ๆ อย่างนี้อยู่
ครับ
นะครับแต่ในยุคใหม่แล้วเนี่ยถ้าเป็นองค์กรเล็ก ๆ ไม่มีปัญญาซื้อเครื่องเซิร์ฟเวอร์เยอะ ๆ ขนาดนี้แน่นอน
โอ้ลงทุนสูงนะฮะ
ใช่ครับลงทุนสูงมากครับ
ครับ
ทั้งเครื่องเองหรือตัวคนที่ดูแลเนี่ยก็ต้องเก่งมากๆนะครับก็จะมีคนที่พัฒนาบอกว่าถ้าคุณอยากจะทำเซิร์ฟคุณมีเซิร์ฟเวอร์เยอะๆอย่างนี้แล้วเนี่ยเอาเซิร์ฟเวอร์ขึ้นเนี่ยไปขึ้นไปบนอินเทอร์เน็ตทั้งหมดเลย
ครับ อ่า อ่า
แล้วก็เอาฮาร์ดแวร์ทั้งหมด หรือเอาทรัพยากรทั้งหมดเนี่ยมันรวมเป็นให้บริการบนอินเทอร์เน็ตแทน
อ๋อ
โดยใช้เครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่มีอยู่จำนวนมากเนี่ยเอามารวมไว้ในที่เดียวหลาย
อ๋อ
ๆ จริง ๆ อาจจะรวมที่เดียวใหญ่ ๆ แต่มีหลาย ๆ จุดบนทั่วโลก
อ่า
อันนี้ก็เริ่มทำให้เกิดเป็น Cloud
ครับ
ก็คือเอาเครื่องคอมพิวเตอร์จำนวนมากเนี่ยมาทำเป็นให้บริการแบ่งซอยนะโดยปกติแล้วเครื่องคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องนะครับจริง
นี่ <coughs> ครับ
ๆ มันสามารถซอยให้บริการได้เยอะมากนะ
โอ้
ทำเว็บเซิร์ฟเวอร์ได้เป็นหลาย
<coughs>
ๆ ร้อยเว็บในหนึ่งเครื่องคอมพิวเตอร์
ใช่ใช่ แบ่งการทำงานได้
ใช่ครับผม อย่าง Cloud Computing ก็จะเป็นคอนเซปต์นี้เกิดขึ้นมานะครับ
ครับ
ก็คือเอ่อให้ทุกคนสามารถที่จะใช้คอมพิวเตอร์ใช้ตัวบริการต่างๆ บนอินเทอร์เน็ตได้
ครับ
ในปัจจุบันนะครับก็จะมีการให้บริการ Cloud Computing ในหลากหลายบริการมาก
โอ้ มีหลากหลายรูปแบบ
นะครับผมหรืออยากจะเราอยากจะเหมือนกับมีโน้ตบุ๊กอยู่บนอินเทอร์เน็ตเลยโดยที่เราใช้แค่มือถือก็สามารถทำงานได้
ครับ โอ้
หรือจะฟังเพลงดูหนังหรือจะสื่อสารอะไรกันเนี่ย
ครับ
เซิร์ฟเวอร์ในปัจจุบันนี้ขึ้นไปบน Cloud เป็นเป็นอินเทอร์เน็ตหมดแล้ว
ครับ
นะครับก็จะเกิดคำว่า Cloud Computing ครับ
นี่นะฮะเขาใช้ตั้งชื่อว่า
อ่าตัว Cloud
Cloud เนี่ยก็คือเปรียบเทียบให้เราเข้าใจง่ายๆนะครับเป็นการเปรียบเทียบแบบอุปมาอุปไมยก็คือเปรียบเสมือนกับเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยมันลอยอยู่บนฟ้า
อืม ครับผม ใช่ครับผม
ไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนของพื้นดินนะฮะเราจะไปอยู่ตำแหน่งไหนก็ช่าง
อืม
เราก็ยังมองเห็นเครื่องคอมพิวเตอร์นี้เรายังสามารถสื่อสารและเข้าถึงเครื่องนี้ได้อยู่
ใช่
เหมือนมันลอยตามเราไปทุกๆที่
อืมครับ
อ่านะฮะเขายกตัวอย่างเป็นเมฆเพราะว่ามันคือแบบมันเหมือนมันตามเราไปได้ทุกที่ แล้วมันก็เชื่อมโยงไปหาเราได้ทุกที่
ใช่ครับผมคำว่า Cloud Technology เนี่ยมันอาจจะนอกเหนือจากการคือในฐานะ user ก็จะเห็นที่ไหนก็ได้
ครับ
ในขณะที่คนทำงานก็สามารถ add ข้อมูลจากที่ไหนหรือใส่ข้อมูลจากที่ไหนไปทำงานร่วมกันบนอินเทอร์เน็ตก็ได้
ใช่ถ้าเป็นสมัยก่อนนะ ต้องยกเครื่องคอมกลับมาบ้าน ลืมไฟล์ไว้ที่ออฟฟิศก็ต้องขับรถกลับไปที่ออฟฟิศ
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
พกใส่ ยู เอส บี มา ยู เอส บี หายก็ต้องไปหาต้นฉบับมาใหม่
อืมใช่ใช่
นะฮะ สมัยนี้คือทุกอย่างเนี่ยอยู่บน Cloud
ใช่ครับผม
นะฮะเราเริ่มต้นมี Cloud ขึ้นมาเนี่ย เราก็จะเริ่มคุ้นเคยว่าเอางานทุกอย่างไปไว้บน Cloud
ใช่ครับผม
เวลาจะส่งต่อให้คนอื่นก็ง่าย
ถูกต้อง
สมัยก่อนนะครับมีไฟล์ไฟล์หนึ่ง
ครับ
จะส่งให้คนอื่นต้องแนบไปกับ Email ก็มีปัญหาว่า Email เนี่ยมันบางทีก็ความจุน้อย ไม่สามารถแนบไฟล์ได้เยอะไฟล์ใหญ่ๆส่งไม่ได้
ใส่ ใช่
เดี๋ยวนี้ส่งไปแต่ลิงก์
ใช่ครับ
ให้คนไปดาวน์โหลดเอาเองเพราะว่ามันอยู่บน Cloud อยู่แล้ว
ใช่ครับผม
นะฮะสะดวกกว่าเดิมมาก
พอเป็น Cloud Computing จากรูปนี้มันจะมีในส่วนของความเป็นเซิร์ฟเวอร์ด้วย
ครับ ครับ
หรือเราอาจจะใช้คำว่า Virtual Desktop ก็คือเราสามารถมีคอมพิวเตอร์อยู่บนอินเทอร์เน็ตได้เลย
นี่ ครับ
ความเร็วสูงมากๆนะ
แล้วเราก็รีโมทขึ้นไปควบคุมเครื่องเหมือนมีเครื่องอยู่กับในมือเราเลย
ใช่ครับผมอย่างอย่างอ่าหรืออย่างเช่นการดาวน์โหลดงานเนี่ยบางทีไฟล์ใหญ่มากๆ
ฮะ
ใช้เวลานานในมือถือเราดาวน์โหลดแล้วอาจจะเปลืองมือถือ
ครับ ครับ
แล้วอาจจะเข้าไปดาวน์โหลดบน Virtual Desktop ก็ได้
นี่
นะครับเป็น Windows เลยก็ได้หรือจะเป็นซอฟต์แวร์แพลตฟอร์มต่างๆ
ครับ
หรือแอปพลิเคชันที่เราใช้ตอนนี้แล้วเราไม่รู้ตัวกันน่ะ
ครับ
มีอยู่ สอง ตัวทางขวาครับ
ฮะ
ตัวแอปพลิเคชันกับตัว Storage Data อันเนี้ยสำหรับ User โดยทั่วไปเริ่มใช้แล้วกันเยอะ
ใช่
นะครับแต่ว่าฝั่งซ้ายเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพวก ไอ ที เขาใช้กัน
อ่า คนที่เขาทำงานจริงจัง
แต่สำหรับผู้ชมทั่วไปเนี่ยอาจจะใช้
อ่า
สอง ตัวนี้เป็นหลัก
เนี่ย อย่างเราซื้อ
นะครับ
iPhone มาเราก็มี iCloud เนี่ยเป็น Storage Data
ใช่ครับผม ใช่ครับ
เราดาวน์โหลดแอปลงมาบน iPhone แอปตัวนี้ก็ทำงานบน Cloud นะครับก็จะเป็นแอปพลิเคชัน
ครับผม ใช่ครับ จริงๆโปรแกรมบน
นะ
Cloud เนี่ยมี
ครับ
คุณลักษณะเฉพาะอยู่อยู่อย่างหนึ่ง
ครับ
ที่ที่หลายคนอาจจะไม่ทราบ มันจะแตกต่างกับอินเทอร์เน็ตหรือ web service ยังไง
ครับ
คืออย่างนี้ครับ คือปกติถ้าเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นบน Cloud เนี่ยต่อให้ออฟไลน์ก็ใช้งานได้นะครับเขาเรียกว่า
ครับ
native ก็คือแอปอย่างอย่างเอาง่ายๆ อย่างแอปเอ่อ Facebook Facebook ในมือถือของคุณเนี่ยถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ตอ่ะมันก็จะเห็นข้อความใน Facebook ที่ออฟไลน์ละที่ที่ออนไลน์ล่าสุด
ครับ
มันจะยังมีข้อมูลอยู่ในมือถือของคุณ
ครับ
แต่เมื่อคุณต่ออินเทอร์เน็ตเมื่อไหร่ปุ๊บไอตัวแอป Facebook นั้นมันจะไปเชื่อมต่อผ่าน Cloud Server ครับ
ครับ
แล้วก็มันก็จะไปดึงข้อมูลมาเพิ่มเติมอัปเดตให้
ครับ
เนี่ยคือ Cloud Application ก็คือสามารถทำงานได้ทั้งออฟไลน์และออนไลน์
นี่
บางคนยังเข้าใจผิดครับ
ใช่
คิดว่าเฮ้ยถ้าทำงานบน Cloud แปลว่าต้องต่ออินเทอร์เน็ตตลอดเวลาไหมไม่จำเป็นนะครับ
ฮะ ครับ
ก็คือคุณมันจะมีแอป Native หรือแอปแอปที่ลงในคอมพิวเตอร์ด้วยจำนวนหนึ่ง
ครับ
แล้วก็จะมีข้อมูลที่เก็บอยู่ในคอมพิวเตอร์เนี่ยจำนวนหนึ่งหรือในมือถือของเรา
ฮะ
เมื่อต่ออินเทอร์เน็ตก็สามารถทำงานได้ ไม่ต่ออินเทอร์เน็ตก็สามารถทำงานได้ อันนี้คือ
นี่
Cloud Application
นี่
แต่ถ้าเป็น Web Application ก็คือจะต้องต่ออินเทอร์เน็ตอย่างเดียวเท่านั้นถึงจะใช้ได้
ใช่ ครับผม
ครับ อันนี้นี่คือความแตกต่างระหว่างแอปพลิเคชันที่เป็น Web Application กับ Cloud Application
ใช่ครับ
นะครับในปัจจุบันเนี้ย Cloud Application ที่เรานิยมใช้กันในการเก็บข้อมูล
ครับ มีอะไรบ้างครับ
มีตัว top top เลยเนี่ยระดับ เทพๆเลยที่คนนิยมใช้กันแล้วกันนะ
โอ้นี่นี่
อ่าอันเนี้ยก็คือที่กรณีฟรีนะครับ
ครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีไอ้ตัวซ้ายสุดเนี่ยเขาเรียกว่าตัวเนี้ยเขาเรียกว่า Dropbox
Dropbox
อ่า Dropbox เนี่ยยอด
เป็น Cloud Storage
เป็น Cloud Storage คือเก็บข้อมูลไว้แล้วอยู่ในมือถือเครื่องไหนก็สามารถเปิดได้
ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็ Google Drive
ครับ
นะครับ Google Drive เนี่ยฮิตสุด แล้วก็มีนอกนั้นก็มีอันอื่นที่เราอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกันแต่แต่แต่ที่นิยมที่สุดก็คือมี
นี่ อ่ามีหลายยี่ห้อ
Dropbox Google Drive แล้วก็ OneDrive ของ Microsoft เอง
ใช่
นะครับ สามารถใช้ฟรีได้ ลองเอาไปใช้ดูน่าจะเกิดประโยชน์กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ
นี่ บางคนอาจจะมีอยู่แล้วก็ได้เพราะว่าคุณสมัคร
อืมใช่
Google Gmail ขึ้นมา
ครับผม
คุณก็มีพื้นที่ของ Google Drive อยู่แล้ว สิบห้า กิก
ใช่ครับผม
แต่ไม่เคยเข้าไปใช้
เออ ใช่ใช่ใช่
ต้องลองเข้าไปใช้ดูนะฮะ
ครับผม
นี่คือช่วงปังแน่แค่ทำตามนะครับทำความรู้จักเรื่องของ Cloud แล้วก็ลองไปใช้กันดูนะครับมันจะสร้างประโยชน์ให้กับชีวิตคุณมากๆนะครับ